อยู่ใต้ เท้าของหลวงปู่ทวดนะครับ มาครับความ อยู่ที่ความเชื่อนะครับ มากันได้นะครับ มาเที่ยว ที่สำนักสงฆ์สามหลวงพ่อนะครับ ตำบล คลองขุด อำเภอบ้านโพนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทราครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ สำนักสงฆ์สามหลวงพ่อนะครับ อยู่ที่ตำบล คลองขุดอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ผมมาที่ ตรงนี้จุดที่นี่ตรงนี้ก็มีหลวงพ่อหลวงปู่ทวดเหยียบหัวนะครับ แล้วก็นั่งเรือสำเภานะครับ เดี๋ยวไปชมกันนะครับ ที่โอ้วันนี้วันหยุดนะครับ วันอาทิตย์คนมากันเยอะเลยนะครับ ที่นี่ อยู่เสิร์ชหาได้นะครับ ที่ เนี่ยครับ หลวงปู่ทวดเหยียบหัวนะครับ ก็จะขึ้นเลยนะครับ <coughs> นี่ตัวอะไรครับเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราพาไปชมกันนะครับ ผมกรชัยนะครับ พาไปชมกัน ผู้คนมากันเยอะเลยนะครับ วันนี้ นี่เป็นอะไรในห้องวัตถุมงคลตรงนี้ก็มี ตรงนู้นเป็นของฝากนะครับ ร้านอาหารของฝาก ตรงนี้ก็เป็นห้องวัตถุมงคลนะครับ หลวงปู่ทวด โอ้จัดสวนสวยมากเลยนะครับ ตรงนี้ อีคิวซัง สถานปฏิบัติธรรมสามหลวงพ่อ นี่เป็นร้านอาหารนะครับโอ้มีหลายร้านเลยครับ ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวเราเดินไปดูตรง โอ้คนมากันเยอะนะครับ สังเกตดูมีคนมากันเยอะเลย ประตูก็เหมือนเข้าสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะครับ อ๋อตรงนั้นเป็นกลาง เป็นเหมือนสระนะครับ กลาง เป็นเหมือนกลางสระนะครับ หลวงปู่ทวดบูรพานะครับโอ้โห ให้อาหารปลาด้วย อาหารปลาหยอดเหรียญ หยอดเหรียญ10 บาท มีวัตถุมงคลถวายสังฆทาน ครับ กราบหลวงพ่อกราบหลวงปู่ทวดเจ็ดอริยบทถวายสังฆทานห้องวัตถุมงคล พระทาหลวงปู่หลวงพ่อโสธรนะครับ โอ้สวยครับ
ล่องเรือให้ครบเลยนะครับผ่านขา เริ่มหน้าที่การงานและมีโชคลาภ ทั้งหมด5องค์นะครับองค์ที่เป็นองค์ที่1ใส่รองเท้าเข้าไปด้วยนะร้อนนะครับ ผ่านเรือใต้ผ่านพญานาคนะครับเข้าไปในเรือจะมีไหสีเขียวอยู่ไปขอหลวงปู่นะครับแล้วก็บ้านพี่ไข่นะครับอยู่ด้านนู้นไปขอพี่ไข่นะครับ แชร์รูปสวยๆหล่อๆของเราลงไปในโลกโซเชียลไว้นะครับเป็นสะพานบุญจริงๆนะ
บรรยากาศสวยจริงๆนะครับ
ให้เรา
มาชมกันได้นะครับที่
หลายประสบการณ์ที่มา
วัดสามหลวงพ่อนะครับ
เล่าให้ฟังว่าบางคนได้ล้านวิวชีวิตเปลี่ยนนะครับขายของดีขึ้น
สำนักสงฆ์สามหลวงพ่อ ตำบลคลองขุดอำเภอ
มีโชคมีลาภมากขึ้นนะครับ เขาแชร์ลงไปได้เป็นล้านๆวิวนะ
บ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
พาคนเข้าวัดได้เป็นพันคนเป็นหมื่นคนเนี่ยก็แค่นี้ก็มีผลบุญมากมายมหาศาลแล้วนะครับ พาคนเข้าวัดได้เป็นเรื่องที่ดีมากๆก็แนะนำนะ
มีห่านด้วย
แค่นี้ได้ ก็แนะนำนะครับไปวัดไหนวัดไหนก็ทำภาพ ทำวิดีโอสั้นลงไว้ในโลกโซเชียลเอาไว้เป็นสะพานบุญให้เรา คอยเติมบุญให้เราโดยไม่รู้ตัวนะครับใครเขาไถไปเจอของเราแล้วเขาตามมานี่เราก็ได้เลย ยิ่งใครทำสวยๆยอดวิวสูงๆคนมาเป็นพันเป็นหมื่นแน่ๆครับ กลับมาฮะกลับมา
เดี๋ยวทำบุญหน่อย ค่าน้ำค่าไฟนะครับ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรอใหม่อีกสัก 10 เหรียญครับอีกสัก10 เหรียญ ก็ใครที่กราบไหว้เสร็จแล้วนะครับถ้าไม่ได้รีบไปไหนก็แวะไปรับเจิมมือเจิมหน้าผากกับเจ้าอาวาสได้นะครับที่อาคารสีส้ม นะฮะแล้วก็ยังมีหลวงปู่ทวดประจำวันทั้ง7วันนะครับลองไปกราบไหว้วันของเรา เราเกิดวันอะไรก็ลองไปกราบไหว้ดูหรือกราบไหว้ทุกวันก็ได้นะครับ ก็น่าจะมีที่นี่ที่เดียวนะที่ทำหลวงปู่ทวดประจำวันทั้ง7วันทั้งอิริยาบถทั้ง7วันนะครับลองไปกราบไหว้กัน น้ำดื่มน้ำเย็นนะครับหยิบทานได้ในอาคารสีส้มเช่นกันหยิบไปติดรถได้ตามสบายนะครับญาติโยมก็นำน้ำมาถวายให้หลวงพ่อทำโรงทานไม่ขาดจริงๆนะน้ำดื่มน้ำเย็นก็ไปหยิบทานหยิบติดรถกันได้เลยนะครับ
ใส่แล้วรวย <coughs> คาถาปลดหนี้มี
ใครอยากตักน้ำมนต์ก็ไปตักได้ในอาคารสีส้มนะ
สิทธิ์ทรัพย์
วัตถุมงคลนะครับลองเข้าไปหาเช่าหาบูชากันดูนะครับราคาเริ่มแค่
มาปลดหนี้มา
หลัก20 บาทเป็นต้นไปนะครับวัตถุมงคลของเรา หรือจะเป็นพระเก่าๆในวัดอื่นก็มีนะครับลองแวะเข้าไปดูกันได้ ห้องน้ำนะครับจะอยู่ด้านหลังหลวงปู่นะครับ1จุดแล้วก็ ใส่ไปเลยครับไม่ต้องถือครับใส่เข้าไปเลย แล้วก็ที่ลานจอดรถที่1นะครับก็จะเป็นห้องน้ำใหญ่นะครับอีก1จุด แผนที่แนะนำวัดต่างๆในจังหวัดฉะเชิงเทราก็ดูได้ด้านหน้านะครับหนึ่งจุดนะ แล้วก็ที่ลานจอดรถที่เสาแดงญี่ปุ่นก็อีกหนึ่งจุดนะครับ แผนที่แนะนำวัดต่างๆในจังหวัดฉะเชิงเทรา ก็ดูกันได้
ไม่ต้องเข้า
หรือใครจะสแกนเอาเงินสดก็บอกเจ้าหน้าที่ได้ทุกๆจุดเลยเช่นกัน
โทรศัพท์ไม่ได้ยินเวลาโทรไลน์เพราะอะไร จะปิดเปิดเครื่องใหม่ยัง ต้องปิดเปิดเครื่องใหม่แล้วหายเลยไม่ต้องแก้อะไร
กราบไหว้โดยใช้พานต่างๆนี้นะครับ ความหมายของพานที่ใช้ประกอบจะอยู่ข้างล่างอย่างที่เราชอบก็หยิบพานกันได้นะทำบุญตามกำลังศรัทธา นั่งกราบไหว้ตรงนี้ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เข้าไปด้านในให้ท่านเหยียบหัวนะครับ ก็สามารถเดินวนรอบได้กับพระเกจิอาจารย์
อ๋อ
นะอย่างเช่นถ้าใครใช้พานช้างเนี่ย ก็จะเสริมเรื่องหน้าที่การงานใช่ไหมครับ
พานแบบไหนครับ
เนี่ยครับพานช้าง ก็จะเสริมเรื่องหน้าที่การงานและก็สุขภาพ
อ๋อ
เมื่อเราไหว้หลวงปู่เสร็จแล้วเราก็ไปไหว้พระเกจิอาจารย์ต่างๆที่ตั้งอยู่ที่สี่องค์ให้ครบด้วยนะครับหรือว่าจะเป็นพานเรือก็จะเสริมเรื่องค้าขายเมื่อเราไหว้เสร็จแล้วก็ไปไหว้แม่ยานางที่หัวเรือแล้วก็ใต้กบ
มีพานหลายอย่างนะครับ
ก็จะไปดีในเรื่องค้าขายนะครับ ส่วนโอ้โห ร้อนหน่อยร้อนหน่อย
<laughs>
ส่วนพานพญานาคก็จะเป็นเรื่องโชคลาภนะครับว่าเมื่อไหว้ครบหมดในเรือก็จะมีไหเล็กๆอยู่ไปขอหลวงปู่เอาแล้วก็บ้านพี่ไข่ไปขอพี่ไข่เอานะครับ ลองดูครับลองดูสำหรับท่านที่มาใหม่
ก็พานเรือเนาะ
พายเรือ
ไหนพานเรือ
นู่นนี่
นี่ครับพานเรือ
อ๋อ
พายเรือตรงนั้นที่บอก
เนี่ยครับดีครับทำคลิปสั้นๆหรือทำคลิปยาวๆนะแนะนำคนให้มาเข้าวัดเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากๆ
นี่ผมเอาพานเรือดีกว่า
เขาเรียกว่าเป็นสะพานบุญเอาไว้เติมบุญ
ใส่ไว้ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
ตลอดไปเลยนะครับ
ใส่ตรงนี้ได้เลยค่ะ
ใครทำช่องเนี่ยยิ่งดีเลยนะฮะ
พายเรือ
ตอนนี้ร้อนหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าอยู่ในร่มก็อากาศเย็นสบายนะฮะมีลมนะครับ อย่าลืมนะครับใครที่ใช้ช้างในการกราบไหว้นะครับกราบไหว้พระเกจิอาจารย์ที่ตั้งอยู่รอบๆให้ครบทุกองค์นะ
ขออนุญาตไหว้ หลวงปู่ก่อนนะครับ ใช้เป็นพานเรือนะครับ
ใครที่ใช้พานเรือนะครับ ก็กราบไหว้แม่ยานางที่หัวเรือ
เมื่อสักครู่เราก็กราบ หลวงพ่อนะครับ จุดนี้แล้วเราก็ไปที่
อาบใหม่อาบน้ำพระส่งน้ำพระกันก่อน
ตรง แม่ย่านางนะครับ
การประกอบการไหว้ใช้เลย
อันนี้จะเป็น
หลวงปู่ทิม
นะครับ
นี่นะคะ
เดี๋ยวเราไปกราบที่แม่ย่านางนะครับ เรือทศอะไรนะเรือทศเทพ ครับแม่ย่านางครับ กราบแม่ย่านางหน่อยนะครับว่าขอให้
อันนี้ก็คือองค์แม่วันนานะคะ นี่ก็จะเป็น ถัดออกมานะคะ เป็นองค์หลวงปู่มั่นนะคะ
ที่หลวงปู่มั่นนะครับ <coughs> โอ้ อยู่กลางสระเลยนะครับ บรรยากาศดีมาก มีกังหันน้ำ ใต้กงเรือ ครับ ครับเป็นภาพบรรยากาศนะครับ ภาพบรรยากาศ ผู้คนมากันเยอะเลยนะครับวันนี้ เป็นวันหยุด ก็เขาก็จะให้ ไปให้หลวงปู่ อยู่ใต้ เท้าของหลวงปู่ทวดนะครับ มาครับว่า อยู่ที่ความเชื่อนะครับ มากันได้นะครับ มาเที่ยว ที่สำนักสงฆ์สามหลวงพ่อนะครับ ตำบล คลองขุด อำเภอบ้านโพนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทราครับ นี่ครับดูบรรยากาศโดยรวมอีกครั้งครับ โอเค วันนี้ก็ ฝากกดไลค์กด แชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ